ไม่ยืนคุมงานเหรอครับ น้องครับเบื้องแม่กับลูกตำศาสตร์ครับเนี่ย ลูกชายเป็นคนสอดศาสตร์ให้แม่เป็นคนตำ เลยแล้วพูดยายสวดเป็นคน มัดศาสตร์
มากินข้าวบ้านกินข้าวกันวะ
ผ้าเขาก็หาลงมาแล้วมันพี่น้อง
ขาเขาเหยียดไปข้างหน้าเลยปะวะ
ก็ได้เบิดละ ว่าแต่เธอตำได้
ต่อเลยไหม ต่อเลย อยากลองเช็คให้มันทำไม่ได้เลยแค่นี้ก่อน
เออนั่น ถ้าแม่หนูงุบไม่ถึงหนูก็เอามืองุบเอง
สอดเองอยู่
โอ้ไม่ได้พี่เอาใหม่เอาใหม่
นี่ล่ะ เก่งมากน้องคินก็เก่ง
กูสอดว่าเป็นเนี่ย
ชอบไป
ไม่ใช่สอด
เอาไหม
ตัว
ถ้าแม่หนูนั่นหนูก็เอามืออีกด้านหนึ่งจับฟืนลงเออจวดเลย
แม่ไปตัวกินได้ไหมนะ
ออกเลย
ชวนเลย ไปด้านใหญ่
เอามือออก
แต่ย่าใหญ่สบายเกินยังไงย่าก็บอก
สอดแล้วมันเก่งเหรอ
ไปด้านใหญ่
เจ้านี่เนาะ
นอน
นี่
สบาย
อันนี้คืออย่างอ่อนเนี่ย
ไพ่
อันนี้คือไพ่นะครับ
ย่าหนูหนุนสบายเกิน
ไพ่คัดไว้บ่ให้มัน
ย่าใคร
อย่าทำมือ
เพิ่นมาเบิ่งแน่ล่ะคันบ่แปดดอดอีก
ดิ้นหลุดออกจากกัน
พากิน
หาคินหนี
มาตรวจ QC เหรอครับ ผ่านไหมเหรอ
ได้ไหม
อีกสักหน่อยนี่ QC หัวแตกนะครับ
ได้ดิ เล็กที่สอง
เออด้านเล็ก ไม่เออนั่นแหละกลับเลยนั่นแหละ
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้ทำไมมันเป็น
ไม่เป็นไร
อร่อยนะ
ก็พับมาเลย
เลย
พับสอดมาเลยลูก
โอ้ยคนนี้
ได้ไหม
ได้
คนนี้
ได้ไหม ข้าวปลาบอก
ไงให้เสร็จนะ
ก็หนู
ให้เสร็จเลยนะสอดทั้งหมดนี่แหละ โอเคไหม ไหวไหมนี่
หนึ่งรถ
<laughs>
ไม่
ได้เต็มผืนพอดีลูกเบิดนั่น
เหนื่อยแต่ร้อน
แม่คำนวณให้ได้เต็มแล้ว
บัลลันบอก ไปนอนดีกว่า
น้องเคียน
โหลุกขึ้นเสียม้าเลย
เห็นกันไกลไหมลูกเอากันไกลมาให้ย่าทวดหน่อย เห็นกันไกลไหม
นู่นกันไกล
เห็นไหม
ทำไมเก็บ
โอ้เห็ดเป็นไว้หมอนี่ไหม
นะ
หนักแต่
ไปตามอยู่สาข้ามทรงเด้อลูกเด้อ
ฮะบังคับบัง
ประเภทนี้ความเลย
มัน
นี่สีเล่ม
ยาทวด ตาเล่มตีนถาดออกให้
เล่มให้มันดูดีจักหน่อยมันบ่ได้ดอกพื้นนี่ถ้าเอาพื้นไม้เท่า พื้นนี้บ่ได้เรียง
ได้ลูก
มันเป็นหยัง
พับยาวๆก็ได้
พื้นนี่นะ มันกลางไม่ถูก
เดี๋ยวถ้าพับสั้นเดี๋ยวมันหลุด
ต้องมันเลยมันยืด พอแล้วเอาดีไม่ได้หรอก มันไม่สวยหรอกมัน แต่เพิ่งเอาอันน้ำย้อน
โอ้
ถ้าไงก็เอาด้านใหญ่อะลูก
เป็นจัง เอาไป นางเบิ่งหมอลำมาพี่น้อง
นั่งดูหมอลำตัวเอา
หนุ่มดักมันว่า
แม่น
ไปตาก
ผมว่าศาสตร์อันนี้เด้งาม
เอาไปดึงไปตากแดด
อันไล่ผมบ่ค่อยมัก
นั่น
เอาปลาใส่โต
นั่นแหละลูก
เอาไปไงครับ
แล้ว เดี๋ยว
ได้ย้อนได้เนาะ ผู้แม่ก็สอนง่ายอยู่ผู้แม่ก็ได้
โอ้ยสอนได้หลายเด้ เอาจวด
ทั้งนั้นขันไพ่ทั้งนี้ขันงบอ่ะขันหงายไพ่ทั้งคุณ
เบิ่งให้เขาเห็นหน้าจอไปป่าตอนสีศพไป
ให้ผิด อ่อนไพ่ผิดเด่น
ถ้าอย่างตามหัวมันมาตามลงหู
คือดับมึงคือเด็กไพ่สองเทียสองทาง
<laughs> ล่ะมันจังหมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้ยายไทยนี่
เดี๋ยวพอรอจังหวะเนี่ยตัวกัน
หันมาแค่1,000ไพ่ใส่ไพ่ขวาอยู่
แล้วมือเต้า มือเต้าจังหันแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เพราะว่า
จากการ
เขามันครอบครัวไง
คุณอะไรนะตั้งศาสตร์อะไรวะ เดี๋ยวอะไรตั้งศาสตร์วะ
เออพอ
อ่อนมันบ่ถือทางมันได้
บัดนั่น
ไม่เห็นว่าเห็นได้เหมือนเนาะ
ยาวมันเด็ก
แม่นยามันต้องทางนี้อ่อนก็ให้ถึงเราดิ
บัวว่าเห็น
ทางกูสิว่านี่มึงต้องไพ่ทางนี้แล้วแม่นบ่
จ้ามันต้องไปทางนั้นดิ
ไพ่แล้วมึงจุ
บ่ถึงแล้วเอาไปต่อ
มึงคือได้ไง
แม่นไพ่ทั้งพุ่นละ
บ่อันเฮ็ดไว้อันนี้งบไว้ซื่อๆอันนั้น
เอา เดี๋ยวเบิ่งมันเป็นหยัง เป็น
มันถึงแล้วเด้มันถึงแล้วเด้
ถึงแล้วถึงแล้วนี่มึงงบปื้มให้เขา อันมึงไพ่ทางนี้ ต้องงบจังซี่นะหนู
มุกคัก คือว่าตีมันเงี้ยก็ได้
แม่น เดี๋ยวต้องมันต้องยับศาสตร์
ลูก
เดี๋ยวขยับก่อศาสตร์ให้เพิ่นก่อน
เอามันที่ไปแนวกินล่ะมันมา
ต้องใส่แห้งผู้ชายอย่างน้อยเพราะว่าตัวนี้มันหนักมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก่อน
ตึงแห้ง
ลูก เอาดูกันเด้อบ่พี่น้องลงได้บ่ที่ นั่นละเกี่ยวมา ลงกลาง สร้างมันตัวนี้ นั่นละอย่าไปคิดมันฉันที่คิดเอาเพิ่มปุ่นฟาดลงไปฉันจะเอาอันนี้สู้กระดูดเบิดทอนละหัวปูมือ แต่ตอนนี้กูกับหัวดำเบิด
ลุกนะ
มาตามมันลงหูตรงนั้นแล้ว
มึงหงายขึ้นคักๆเออ
ปล่อยไปเลย มันเนี่ยของมันเนี่ย
ดูเหมือนง่ายแต่ว่า
โอ้ละบ่แม่นมึงเอาตัวไก่ปวดบ่นี่แม่ตัวมันจีดีนี่แม่
ตั้ง
หมุดลง สำนันละเห็นแล้วต่อไป
ยกคักๆ
มือข้างซ้ายข้างขวาลงให้มันเสมอ
ลงเสมอกัน
อย่าเอียง ทางสันน้ำหนักทางผลมันสิบ่ถือกด มันสิสาดเอียงลางๆเด้
นั่งอยู่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งผู้หนึ่งนั่ง
<laughs> ข้างแขนข้างขวาเธอพยายามถิ่มน้ำหนักลงนะแน่ มันเอียงซ้ายหลายโพด เอาเบิ่งจากกล้องก็รู้เลยเด้
เสมอกันเลยตีกลางนั่นล่ะ
นั่นทำบ่ข้างขวาบ่ลง
ตีกลางอย่างเดียวเลยมันก็ได้เสมอกันละ นั่นล่ะเกี่ยวกับหันทั้งมุกลงกลาง เป็นแล้วล่ะ บ่สอนยากคนแม่สูซ้ำ ว่าแต่อย่าให้ตัวนี้บิดกันตัวนี้บิดมัน นั่นตัวนี้บ่บิดมันก็บ่จำเป็นเท่านั้น ละทำนั่นละมันมาเองดอก งบละหันไปข้างนี้ ยื้อไว้ ตัวนี้
ง่าย
มันแต่ตัวน้อยๆดอกกันมันน่ะมันก็ไปแหย่กันลงเตา หัวโต
สี่ล้อ
เอามันก็จีกหัวอย่าไปก้มกลางตายตัว
วันนี้ยัง
ป่านนี้เอาหัวไป
ไง
งามนอนเนาะนั่งดีสันเด็ก กูกินข้าวเนี่ยน้ำยาก็ปุ่นเหียเบิดถ้วยก็บ่สอดหอดแป้น ลงกลางอย่างเดียวเลยมือ นี่เอาอันเพอเวอร์นี่อันนี้
นี่ล่ะเอาเสียนเดียวนี่ เสียงให้เรามันหัวใหญ่มันไข่ยาก
บ่แม่นขวม
แต่หัวใหญ่หลายไข่ยาก
ละ
ขัดไว้บ่ให้มันเหี่ยวออกคือ
ไปได้แต่บ่งามหลายแต่คือคนบ่ตามนั่นลูก กลางอย่างเดียวบ่ต้อง เลี้ยงมาก
เออหยาบ หยาบพ่อปัญญา
มันหัวใหญ่อีกอยู่คือเก่าติ
อืม
แง่แง่กับตกเอา นี่กินน้อย
ไม่ฟัง
มันได้อยู่ที่อันนึง เอาไปเจอเอาทั้งหัวใหญ่ทั้งน้อย
ได้ว่าน้อย ไม่หาย
มันบ่ถืออีกทีก็ได้
ถือ
ปิ่นได้นี่เห็นบ่เห็นบ่
อีหมาน้อย
อะไรไปเล่นอะไรมา
กินได้แม่มันอันนี้แห้ง
เล่นกับอีหมาน้อย
หมาน้อยเหรอไหนหมาน้อย หมาน้อยกินอะไรอ่ะ
ว่าก็ถือเด้อ
ใจหลายตัวนี่
นี่เจ้าต้องเออไปเฮ็ดถือแล้วแต่ว่ามันอันนี้
นี่ บ่แม่นตัวนี้บิดนี่ตัวเสียบบิดนี่ นี่ ตัวเสียบ
ผู้เสียง